เดี๋ยวเราจะมาทำมะม่วงดอง ดองเอาไว้ก่อน เดี๋ยวต้องปอกมะม่วงนี้แล้วก็เอามาดอง กับแช่น้ำปูน แช่น้ำปูนไว้สัก คืนหนึ่งแล้วก็มาแช่น้ำเกลือ ก็เป็นมะม่วงดอง ถ้าจะเอาไปทำ มะม่วงแช่อิ่มก็ ต้มน้ำตาลใส่ลงไป น้ำเชื่อมนั่นแหละ หลังจากเราแช่น้ำเกลือสัก คืนสองคืนลองชิมดูนะคะ ถ้ายังเปรี้ยวอยู่ก็เทน้ำเกลือออกแล้วก็ใส่น้ำเกลือลงไปใหม่ เหลือแค่ เปรี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นไร พอใส่น้ำเชื่อมไปลงไปแล้วมันจะพอดี เป็นการ ถนอมอาหารเนาะ เก็บไว้ได้นาน ที่เหลือถ้าดองไม่หมดก็เก็บเอาไว้กิน เพราะว่ามะม่วงช่วงนี้ออกเยอะ นะรุ่นใหม่มันก็ออกมาแล้วด้วย อันนี้ก็ต้อง แบ่งทยอยเอาออก ไม่งั้นเดี๋ยวมันกินไม่ทันมันเยอะเกินไป ร่วงก็ต้องมาเก็บมากวาดอีกเนาะ ใครอยากกินมะม่วงเชิญเด้อ มะม่วงเยอะหน้านี้เป็นหน้ามะม่วงจริงๆเลย ออกเยอะมาก หน้ารุ่นต่อไปก็ติดดอกอีกแล้ว เจ้าดอกออกมาเยอะมาก ไม่รู้จะติดเท่าไหร่ นี่เป็นรุ่นรุ่นก่อนที่สุกก็มีที่ดิบก็มี แต่สุกก็เริ่มวายแล้วหมดแล้ว เหลือก็ไม่ไม่กี่ลูกมันหลงหูหลงตาอยู่ เดี๋ยวพรขอตัวไปปอกมะม่วงก่อนเด้อ เตรียมน้ำปูนเอาไว้เสร็จแล้ว นี่คือน้ำปูน น้ำปูนแดงนี่แหละค่ะ เราหลังจากปอกแล้วเราก็แช่น้ำปูนเอาไว้ก่อนคืนหนึ่ง เพื่อเพิ่มความกรอบ หลังจากเอาน้ำปูนออกก็มาแช่น้ำเกลือต่ออีก น้ำเกลือแช่คืนสองคืนแล้วแต่ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยเนาะ เดี๋ยวต้อง ขอตัวไปปอกมะม่วงให้เสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้พรก็เท น้ำปูนออกแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่ น้ำเกลือ น้ำเกลือสำหรับดองเราต้องต้มก่อนนะคะ ต้มน้ำเกลือให้กะให้ปริมาณพอดีกับมะม่วงเราอะค่ะ แล้วก็รอให้น้ำเกลือเย็นก่อนนะคะ ถึงจะเอามาใส่ ห้ามใส่ตอนร้อนๆเด้อ เดี๋ยวมันจะ มะม่วงมันจะนิ่ม มันเหมือนมะม่วงต้มอะ โดนความร้อนมันก็ไม่อร่อยเนาะ นี่ตอนนี้มะม่วงดองเราพร้อมทานแล้วค่ะ พริกเกลือพร้อมมะม่วงพร้อม แต่ถ้าใครชอบแบบเป็น แช่อิ่มเนาะ วันตั้งใจว่า คืนนี้ จะ ต้มน้ำเชื่อมเนาะใส่ ก็แบ่งแบ่งครึ่งหนึ่งเป็น เป็นมะม่วงดองไว้กินแบบแบบดองเนาะชอบเปรี้ยวๆถ้าชอบเปรี้ยวอมหวานก็ทำแช่อิ่ม เพราะมันสองกระปุกอ่ะ อีกกระปุกหนึ่ง เอาไว้ทำแช่อิ่มกระปุกนี้ก็ สำหรับเป็นมะม่วงดองเนาะดองและได้แจกจ่าย เพื่อนบ้านด้วย ใครชอบสายเปรี้ยวๆมันก็ไม่เปรี้ยวแล้วนะเพราะว่าอาพรแช่น้ำปูนแล้วแล้วก็ แช่น้ำปูนไป คืนหนึ่งแล้วก็นี่มาแช่น้ำเกลืออีกสองคืน คืนแรกชิมดูมันยังเปรี้ยวอยู่ก็ เทน้ำเปรี้ยวทิ้งแล้วก็ เอามา ต้มน้ำเกลือใส่ใหม่ น้ำเกลือนี้ต้มแล้วก็ต้องวางให้เย็นนะคะไม่งั้นมะม่วงจะจะสุก มันจะไม่กรอบมันจะนิ่มๆถ้าแบบนี้เขาจะกรอบ แล้วกรอบมากด้วยกรอบนาน มันใช้ปูนแดงแหละปูนที่เขาเขามีขายในท้องตลาดปูนที่เขาไว้กินกับหมากไว้ทำ พวกขนมที่จำเป็นต้องใช้น้ำปูนอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นลอดช่องเขียวหรือ อ่าพวกขนมที่ที่เขาใช้ปูนหลายอย่างอยู่ มาเด้อใครชอบมะม่วงดอง บอกได้นะคะที่บ้านมีทั้งม่วง สุกมะม่วงดิบมะม่วงดอง หน้านี้หน้ามะม่วงเนาะหน้าร้อนมะม่วงออกเยอะ แต่ที่สุกเอาไว้แล้วหมดแล้วเหลือเหลือที่ อ่อนๆกรอบๆเนี่ยพอดีสำหรับเอามาทำมะม่วงดอง ถ้าชอบแบบอ่อนกว่านี้ก็ต้องเก็บที่ต้นเนาะกำลังออกอยู่ หลากหลายสายพันธุ์ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์แล้วก็ดูโฆษณาให้เจ้พรด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ